ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใส่ผิววัตถุค่ะ ให้นักศึกษานะคะ เปิดไฟล์ตัวขวดที่เราได้ปั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วขึ้นมา วันนี้เราจะมาใส่ผิววัตถุให้เข้าไปที่ตัวคำสั่ง Material Property ค่ะ กด New นะคะ จะเป็นตัว Material 001 คือตัว Material ของตัวขวดนี้ทั้งหมด เข้าไปปรับค่าของตัว Metallic นะคะ เป็น 0.3 Roundness นะคะ ตัวตกกระทบจะอยู่ที่ 0.1 เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ Transmission ตัวแรกจะอยู่ที่ 0.92 ค่ะ Alpha อยู่ที่ 0.5 เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเข้าไปดูตรงที่ค่าวัตถุแสดงผลอยู่ที่มุมขวามือ เป็น Material Preview นะคะ เมื่อสักครู่นี้จะเป็น Polygon Mode ตัวนี้จะเป็น Material Preview ที่เราได้ตั้งค่าไว้ เราได้ตัว Material ทั้งขวดแล้ว ต่อไปเราจะใส่ตัวสีที่ฝาขวดนะคะ ให้นักศึกษาไปที่ Edit Mode ค่ะ เลือกที่เป็น Wireframe ตัวโครงสร้างนะคะ เข้าไปสู่การทำงานใน Front View ค่ะ ลากตำแหน่งให้เหมาะสมกับการทำงาน ลากคุมตัวฝาขวดค่ะ เช็คดูว่าลากคุมแล้วทั้งหมดแล้วหรือไม่นะคะ ต่อจากนั้นเราจะใส่สีขวด สีฝาขวด เข้าไปที่ Material Property กดบวกนะคะ กดบวกเพื่อเพิ่มเพื่อที่เราจะใส่ตัวสีของฝาขวด 001 Material 001 ตัวนี้จะเป็นตัวขวดนะคะ ไปที่ New Assign Base Color เป็นสีฟ้าค่ะ เลือกฝาขวดเป็นสีฟ้านะคะ เมื่อเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเข้าไปสู่โหมดของตัว Shading ไปที่ Object Mode เช็คตัววัตถุ เราจะสังเกตว่านะคะ วัตถุได้ทำการเปลี่ยนตัวสีตัวเฉดวัตถุเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะสร้างพื้นที่ใช้สำหรับวางขวด เข้าไปที่ Add Plane ค่ะ กด S ย่อขยาย กด S ย่อขยายได้ในที่เราจะขยายออกเป็นตัวกระเบื้องนะคะ จะให้มีความสมจริงมากขึ้นนะคะ เราก็จะได้ตัวพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปใส่ texture ตัวพื้น ให้นักศึกษาเข้าไปที่ Material Property เช่นเดิมค่ะ กด New ตัวพื้นก็จะเป็น Material 003 นะคะ เข้าไปที่ Base Color ตรงจุดตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวเลือกพื้นผิวตัว Texture ค่ะ เลือก Brick Texture ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนพื้นถนนนะคะ ขึ้นมาเราสามารถเลือกเพื่อให้เกิดความสวยงามสมจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการลบไฟตัวนี้ออกไปก่อน เราจะเพิ่มไฟขึ้นมาใหม่ เข้าไปที่ Mesh Light เลือก Area ค่ะ กด Move ขึ้นมา กด Move ขึ้นมาค่ะ กด Move ขึ้นมา สามารถปรับตำแหน่งตัวไฟนี้ได้อย่างสวยงาม ใช้คำสั่ง Move และก็ใช้เคอร์เซอร์ไปวางไว้ที่ตัวไฟตัวนี้แล้วทำการขยายได้โดยอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้สามารถปรับตำแหน่งได้อย่างสวยงาม ลากมานะคะสร้างไฟมาอีกดวงหนึ่งค่ะ กด Shift D นะคะ ทำการโรเตทหมุน Move ต่อจากนั้นนะคะ เราจะตั้งค่าคุณสมบัติของไฟ ปรับค่าไฟให้เป็น 2,000 วัตต์ ตรงตัว power นี้นะคะ ทั้งสองดวง ต่อจากนั้นทำการเลือกมุมกล้องกด0ค่ะ เราจะเห็นว่านะคะ วัตถุตัวขวดยังไม่ได้อยู่ในตัวกรอบของมุมกล้อง เรามีวิธีการปรับดังต่อไปนี้ค่ะ เข้าไปที่ View Lock Camera to View จะปรากฏจุดสีแดงๆนะคะ ขึ้นอยู่ในกรอบนี้ เราสามารถเลือกวัตถุนะคะ เข้ามาอยู่ในกรอบนี้ได้ เราสามารถปรับนะคะ ตัวมุมมองต่างๆ ใช้กดวงล้อที่เมาส์คลิกลากนะคะ หามุมมองสวยงามเพื่อที่เราจะ render ตัววัตถุออกมา ต่อจากนั้นนะคะ ให้นักศึกษาเข้าไปที่ Render ค่ะ คลิก Render Render Engine เป็นเลือก Cycle ค่ะ Device เป็น GPU Compute กำหนดรูปภาพนะคะ Output เป็น 50 ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ สั่ง Render อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไว้ตอนแรกเนาะว่าตัว Blender เนี่ยมีคุณสมบัติคือสามารถที่จะ render ภาพออกมาได้ แล้วก็ไฟล์มันก็จะไม่หนักเหมือนตัวโปรแกรม 3D Max Maya นะคะ ตัวนี้เราก็จะได้ภาพที่ออกมา มีความใสนะคะ เราสามารถปรับค่าได้ตามต้องการ ถ้ามันยังออกมาไม่สวยและใสตามที่เราต้องการ เราก็สามารถเข้าไปที่ Material 001 คือตัวขวดนะคะ ไปปรับที่ตัว Roundness ได้ Roundness เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้มันสะท้อนได้ดียิ่งขึ้น ต่อไปวิธีการเซฟภาพออกมานะคะ ก็เข้าไปที่ Image Save As Save as Picture ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบในเรื่องของการใส่ผิวตัววัตถุ โดยเราใช้ตัวอย่างของขวดน้ำเป็นตัวอย่างนะคะ เราสามารถเลือกใช้วิธีการนี้สำหรับตัวโมเดลอื่นๆ รูปร่างวัตถุอื่นๆของบรรจุภัณฑ์ได้ค่ะ